Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News คำถามที่สกลธีจำเป็นต้องตอบ สิ่งที่ได้ทำไปในช่วงเป็นกปปส.ถูกแล้ว ชอบแล้วอย่างไร ถูกจับตามองอย่างยิ่งสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่จะมาถึงหลังจากไม่มีการเลือกตั้งมานานกว่า 9 ปีหลังจากที่ครม.เห็นชอบและให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.เคาะวันหย่อนบัตรในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 ทำให้การเมืองท้องถิ่นขนาดใหญ่คึกคักขึ้นมาทันใดและน่าจะเป็นการแข่งขันระหว่างผู้สมัครทั้งที่ลงในรูปแบบอิสระและสังกัดพรรคการเมืองที่น่าสนใจมากจนไม่สามารถข้ามผ่านได้คงเป็นนายสกลธีภัททิยกุลอดีตรองผู้ว่าที่ประกาศตัวลงสมัครด้วยเช่นกันเพราะทันทีที่ประกาศก็มีแรงหนุนอย่างเต็มที่จากนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ที่เคยชัตดาวน์กรุงเทพเมื่อปี 57 ประกาศปฏิรูปก่อนเลือกตั้งจนกลายเป็นต้นเหตุการณ์รัฐประหารยึดอำนาจจากคณะคสช.ได้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกเกิดรัฐธรรมนูญ 2560 ได้สูตรพิสดารพันลึกในการนับจำนวนสสมี 250 สว จนสุดท้ายได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกรอบหนึ่งและเป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ ขณะที่นายสุเทพเองก็ชื่นชมนายสกลธีว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ร่วมขบวนการกปปส.อย่างแน่วแน่จริงจังจึงไม่ได้เป็นการเกินเลยหากจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยทุกวันนี้มีนายสกลธีเป็นหนึ่งในขบวนการขับเคลื่อนหลังจากรัฐประหารหลายคนในกปปส.ได้เป็นรัฐมนตรีขณะที่นายสกลธีได้เป็นรองผู้ว่าราชการซึ่งอยู่ในตำแหน่งมารวม4ปีจนมาวันนี้บอกว่ากรุงเทพดีกว่านี้ได้ก็ต้องถามว่าแล้วที่ผ่านมาทำไมมันถึงไม่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตคนกรุงฟุตบาทที่เดินจนขาพลิกขนส่งมวลชนที่ไม่พัฒนาน้ำที่ต้องรอการระบายซ้ำซากเหตุใดไม่ดีขึ้นในสมัยที่นายสกลธีดำรงตำแหน่งติดขัดอยู่ที่ไหนอย่างไร และที่แน่ๆนายสกลธียังติดค้างคำตอบกับประชาชนชาวกรุงเทพและคนไทยทั้งประเทศว่าสิ่งที่ได้ทำไปในช่วงเป็นกปปส.นั้นถูกแล้วชอบแล้วอย่างไรแล้วการปฏิรูปที่ว่าไว้สำเร็จมรรคผลบ้างหรือไม่การทุจริตโกงกินน้อยลงไหม รวมทั้งคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้นหรือเลวลงอย่างไรทั้งหมดล้วนเป็นคำถามที่นายสกลธีควรเคลียร์ตัวเองก่อนจะลงเลือกตั้งประชาชนจะได้เลือกถูกว่าจะเอาอย่างไร เมื่อมีคำประกาศของนายสกลธีภัททิยกุล ความอบอุ่นทางการเมืองก็ปรากฏ 1. มาจากน้ำเสียงนายสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะผู้นำนายสกลธีภัททิยกุลลงไปร่วมต่อสู้กับมวลมหาประชาชนอันไพศาลเปิดปฏิบัติการชัตดาวน์กรุงเทพความอบอุ่นต่อมาจากคนชั้นสูงในแวดวงสังคมไทยที่ยืนอยู่ฝ่ายเดียวกับรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 เดือนพฤษภาคม 2557 สะท้อนฐานการเมืองของนายสกลธีภัททิยกุลชัดเจนถามว่าฐานจากนายสุเทพเทือกสุบรรณและคนชั้นสูงเป็นหลักประกันได้หรือไม่หากมองจากความสำเร็จในการเคลื่อนไหวก่อนรัฐประหาร 2549 และ 2557 ต้องยอมรับว่าฐานนี้แข็งแกร่งและมั่นคงหากไม่มั่นคงคงไม่ทำให้พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินตัดสินใจลากรถถังออกมา คงไม่ทำให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตัดสินใจออกมาเช่นกันขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมาความแหลมคมคือจากรัฐประหาร 49 สังคมไทยเป็นอย่างไรคำตอบเป็นไปตามชื่อของคณะรักษาความมั่นคงและคณะรักษาความสงบแห่งชาติอย่างที่วาดหวังกันหรือไม่ ไม่เพียงในขอบเขตทั่วประเทศในกรุงเทพต้องถามว่าทุกวันนี้ยังชื่นชมมาตรการชัตดาวน์ที่เคยเกิดขึ้นในห้วงมวลมหาประชาชนยึดครองกรุงเทพมหานครหรือไม่เพราะนี่คือคะแนนเสียงที่จะเลือกหรือไม่เลือกมั่นใจได้เลยว่าบรรยากาศที่แวดล้อมนายสกลธีจะมีแต่คำถามและความข้องใจต่อบทบาทของนายสุเทพเทือกสุบรรณจากความข้องใจต่อผลสำเร็จในการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามีความจำเป็นที่นายสกลธีจะต้องเป็นคนตอบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ